เป็นยังไงกันบ้างครับผม ชอบไหมฮะ พี่ทีมงานขอเสื้อด้วยครับ สนุกมากเลย ก็ เป็นบลิงนะครับผม ก็ได้มีโอกาสเต้นเพลงของ Blackpink Solo นะครับ แล้วก็ เป็นแฟนคลับแจ็คสันหวังด้วย ครับผมขออนุญาตนะครับ ไม่ต้องใส่เหรอ หนูว่าอะไรไหม ถ้าโชว์ต่อไปนี้เฮียจะไม่ใส่เสื้อ ไม่ได้ เดี๋ยวหนูต้องแบบว่า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ขออนุญาตนะครับ ขอบคุณครับ เป็นมุกเป็นมุก จริงๆรู้สึก happy มากที่แบบว่าได้เต้นเพลงของศิลปินที่เราชอบจริงๆแบบ ไม่ได้มีเวลาแบบซ้อมมากขนาดนั้น นะครับผมก็ ไม่รู้ว่าเป็นไงนะครับก็อย่าลืม เก่งมาก แต่เมื่อกี้ยังเห็นคุยกับแม็กว่าอยู่กับแม็กก่อน ได้ยินเพราะว่านั่งอยู่ตรงข้างล่างใครพูดฮะ ไม่มี คนนี้ไม่ได้พูด เนี่ยคนที่ยกมือเนี่ยมีพิรุธทั้ง